สวัสดีครับ จากบริษัท Modern Stairlift ครับ ในคลิปนี้จะเป็นลิฟต์บันได Acorn 130 จากประเทศอังกฤษครับ ลิฟต์บันไดรุ่นนี้รับน้ำหนักได้ 127 กิโลกรัม สามารถติดตั้งได้ง่าย ติดตั้งได้ภายใน 3 ชั่วโมง สามารถนัดวันติดตั้งได้ทันทีนะครับ การติดตั้งจะติดตั้งลงไปที่พื้นบันไดโดยตรง ไม่ได้ติดตั้งกับกำแพงนะครับ และเมื่อถึงชั้นพักแล้ว เก้าอี้สามารถหมุนเข้าหาพื้นอาคาร และลงจากเก้าอี้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้ตัวลิฟต์ยังสามารถพับเก็บได้ทำให้ไม่เกะกะขวางทางเดินผู้อื่นนะครับ ในวิดีโอนี้จะเป็นการติดตั้งลิฟต์บันไดประเภทรางตรง 2 ตัว เพราะเน้นในเรื่องของราคาเป็นหลักครับ เพราะการติดตั้งลักษณะนี้จะถูกกว่าการติดตั้งแบบรุ่นรางต่อเนื่อง 2-3 เท่าครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการติดตั้งลิฟต์บันไดประเภทรางตรงก็คือ สามารถถอดไปติดตั้งกับบันไดอื่นได้ครับ สนใจติดตั้งลิฟต์บันไดเรา Modern Stairlift ยินดีให้บริการครับ